เพียงแต่ว่าหมู่บ้านนี่บ่มีเวลาโทรเนาะค่ะขับรถ
อืม
เพิ่นโทรมาตั้งสิบกว่าสาย
สำหรับคุณแม่ 18 งวดนะครับ
อืมสิบแปดงวด
เอ้ยบอกถือกว่าสันที่แรกบอกออกซ่องเนาะสิเว้าความเป็นมาให้ฟัง
เออ
บอกออกซ่องแล้วบัดนี้มี FC โทรไป
ครับผม
แม่แม่อย่าบอกไผมันสิอ่านผมสิซื้อเฉพาะกลุ่มของเฮาว่าสั่น
ครับ
เพิ่นก็เลยอักบอกหลังไม่ถือสิบแปดงวด
ปาด
อ๋อถูก 18 งวด
เออบาดนี้เพิ่นเป็นผู้เฒ่าผัวน่ะพิการเพิ่นผู้ป่วยติดเตียงน่ะแหม่
ครับ
เพิ่นก็เลยว่ามันบ่พอค่าแพมเพิดค่ายาค่าหยังเพิ่นก็เลยว่า ให้แม่ออกซ่องในลูกว่าซั่นได้กลับมาออกซ่องเนาะค่ะเด้อเดี๋ยวสิโทร
เอา
สิบแปดงวดเนาะค่ะ แต่ว่าออกหน้าไม่นี่ก็ออกจักเสียละหือ
สี่ห้างวดแล้ว
หลายงวดแล้วเนาะ
อืมแม่น
อืมตั้งแต่ออกช่องนี้คือ
เดี๋ยวเดี๋ยวโทรกันเด้อ
เข้าเข้าอยู่ใช่
4-5 งวด
เออ
อ่า 4 งวด
เลขแกไม่หลายหาง
5 งวดติด อ๋อ
บ่หลายบ่หลาย
อืม
อันนี้โทรสดๆเลย
มาแล้วมาแล้ว
สดสดๆเลย
โอ้โฮบด
แม่หวัดดีค่ะ
สวัสดีครับ
เฮ้ยลูกบ่มีเวลาโทรเมื่อวานแม่
จ้า
ถึงยินบ่จ้า อัน
ผู้ใดนี่
เบิกทราบแม่เมื่อวานลูกโทรกลับบ่ได้ลูกขับรถ
โอ้เบิกความ
ไปทางไกลเมื่อวาน
อ๋อ อันแม่แม่ แม่โทรไปไหว้โทรไปหาอันโอปอว่า คือว่านัดกันคือบ่เห็นโทรกลับมาจนบอกว่า
เออเออ
ขับรถอยู่ครับแม่
ถ้ายากขับรถอันบาดมันเลย อันโทรบ่ได้
จ้า
สิบแปดงวด
อ่ะเห็น
ไปฮอดไสแน่ไปฮอดไสแน่คือว่าปรากฏเห็นอยู่
นะแม่เนาะ
โอ้ย ไปสู้หมองแม่มีแต่หมองเด็ดเด็ดๆอันเป็นจังไหนแม่ฝันบอกโค้งสุดท้ายนี่
โอ้ จ้าโค้งสุดท้ายได้อันศูนย์เก้าเจ็ดแม่จ้า
อันบอกที่มาได้แม่ฝันบ่
จ้าฝัน
ฝันว่าจังไหนจ้า
เมื่อมือยักยักฝันยักเว้าให้เป็นฟังดีๆอันฝันว่าจังซี่แม่จ้า แม่ฝันว่าอันขึ้นไปอัน อันไปเป็นเป็นวายอันหลวงปู่คุณอยู่เทิงอันเทิงกุฏ
อืม
คล้ายๆคือจังเป็นเฮียนคนล่ะแต่ว่าหั้งบ่แม่น
ค่ะ
เป็นเป็นกุฏไม้คล้ายๆคือกุฏไม้แต่ว่าหลังต่ำๆหลังกว้างกว้างบักใหญ่
เงินในกระเป๋า
ที่นี่ก็เลยเป็นเพิ่นก็นั่งเพิ่นก็นอนอยู่เทิงเตียงมันก็คุยนำ
อืม
อันแม่ก็พาหลานน้อยไปนำก็นอนคุยกับเพิ่นเบิดคืนพะนะ
อืมอืม
บัดนี้แม่ก็เลยว่าจั่งซี้ล่ะหลวงปู่เอ้ยแต่เกิดได้ใหญ่มาบ่ทันได้ได้เหรียญหลวงปู่จักเหรียญอยู่มาหายามนี้
สี่สิบสี่สิบ
ครับ
เออบาทอย่างเดียวเด้อ
ถ้าจักเหรียญแหน่พะนะว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
เพิ่นเลยยกบาตรลงมาเพิ่นเลย ค้นหาเพิ่นทันได้ให้
น้ำแข็งซั่นเด้อันเอาเว้าเอาเอาฝันใหม่ก็ได้แม่
อ่าขอฟันไม้ครับคุณแม่
เออเพิ่น
ว่า
ครับผม
เออ
ตั้งกล้องใหม่บ่
เพิ่นว่าส่งน้ำแข็งเอาฝันใหม่ก็ได้ฟังบ่ถนัด
จ้า อันยังว่าฝันว่าไปไหว้หลวงปู่ซั่นดอกพระอรหันต์นั่นล่ะ
ค่ะ
บัดนี้ก็ไปนอนคุยกันกับเพิ่นเบิดคืนเพิ่นเพิ่นเลยถามว่ามาหยังก็เลยว่า โอ้ยมาหาหลวงปู่นี่ล่ะว่าสิมาไหว้หลวงปู่ซั่นดอก
อืม
บัดนี้เลยนอนคุยกันกับเพิ่นเพิ่นก็ซอกก๊อกๆแก๊กๆแถวนั้นล่ะอันนี้ก็เลยบอกเพิ่นว่าหลวงปู่เอ้ยได้ยินนั่นเกียรติศักดิ์เรื่องลือมาแต่โดนแล้วลูกแล้วบ่ได้เหรียญนำหมู่จักเที่ยว่าซั่นลูกขออันเหรียญไปบูอันบูอืมไปไว้ถ้ารักษาบูบูชาไว้ถ้ารักษาแหน่ไปแขวนคอแหน่สนุกความหมาย
อืม
เพิ่นเลยว่า อัน โอ้ยมันยังบ่น้อว่าซั่นเพิ่นเลยยกบาตรลงมาเหรียญเต็มบาตรหม้อกอกอยู่เตยจักเหรียญหยังแหน่
ปาด
บัดนี้เพิ่นเพิ่นก็เลยไปค้นน่ะนะ
ค่ะ
ผู้ผู้ตู่ซ่องเบิ่งซ่องที่แรกนั่นไปเห็นอัน อันพระเจ้าแผ่นดินนั่นอันราชการที่เก้าผู้มันเสียไปแล้วหั่น
ค่ะ
มันเป็นเหรียญใหญ่ที่แม่เก็บไว้บูชาอยู่ซุมื้อนี่แม่มีอยู่เจ็ดเหรียญแม่ลูก
อืม
บาดที่นี่มันผันไปอยู่ในบาทของหลวงปู่คูณนั่นมันผันหงายทางอันไขว้ขึ้นมาอั่นต้องว่าหลายเหรียญแม่ลูก
อืม
มันคือไปเกี่ยวกันจั่งซั้นซะเดะแม่ว่า
รอบแรกนี่แม่ปล่อยมานี่หกศูนย์สามศูนย์เจ็ดศูนย์เนาะ
จ้า
คันคันกลับหัวกับเก้าศูนย์มันก็ฝันเกี่ยวกันอยู่เด้
จ้า บาดที่นี่แม่เลย แม่ก็เลยว่า อัน พอตาอยู่นำเพิ่นเบิดคืนแล้วพอตามันแจ้งแล้วเพิ่นก็เลยแต่งเอาบาตรเอาผ้าเอาแพร
ค่ะ
พายอุยุอุยุลงไป
ค่ะ
สิไปวัดว่าซั่นมันก็แสดงว่าหม้องอยู่ก็ต้องเป็นกุฏแม่นบ่เพิ่นเลยว่าสิลงไปวัด วัดกับกุฏเพิ่นอยู่บ่ไกลกันปานใด
อืม
เพิ่นก็เลยย่างพักไพพายไป แม่ก็เลยอั่นนั่งอยู่คราวหนึ่งแม่เลยสะเดิดแหมล่ะ
อืมอืม
อันนี้แม่ก็เลยมาตีว่า แม่มาตีว่า อันเพิ่นนี่เสียไปแล้วก็เป็นศูนย์เนาะ
ค่ะ
บัดนี้อั่นพระนั่นก็เป็นเกศนะแม่บัดนี้บัดนี้ผู้เฒ่าพระผู้เฒ่าเป็นเก้าแม่เลยตีศูนย์เก้าเกศอันลูกสิว่าจั่งใดซั้นดอก้แม่ว่านั่น
โอ เอ้ามันก็ตรงเลขแม่ปล่อยมาตัวนี้แม่บอกถือว่าจักงวดอะแม่
อันตั้งแต่อันก่อนโอปอโทรมาก็คันเข้างวดนี้เป็นงวดที่ห้าแล้วลูก
โอ้โธ่
ติดต่อกัน
สมัยก่อนนี่สิบแปดแล้วครับแม่
อันสมัยก่อนน่ะ16ค่ะ
สิบหก
อืม บัดนี้อันศูนย์เก้าเจ็ดนี่ละกะหันหัวนำบ่ศูนย์หกเจ็ดนำบ่
อืม
ก็บ่รู้ค่ะแม่ก็แล้วแต่ผู้สิมีวาสนาซื้อแต่ว่าที่แน่ๆความฝันนี่นั่นแม่ฝันสิตายนี่คือว่ามันเข้าที่หมูว่าแม่ฝันสิตายนี่อ่าแม่ฝันว่าคือกันนี่ล่ะแต่ว่าแห่งต่างกันอันฝันปีกายมันขึ้นเขาไปไหว้พระอรหันต์กับพระพุทธเจ้า
ลองเนาะอืม โอ้ฝันดีเนาะแม่
บัดนี้ ขึ้นไปกับหมู่สองคนแม่ก็ตีกันไว้อยู่พอได้ขึ้นไปเนาะส่วนหมู่ขึ้นไปแล้วว่า
ค่ะ
อัน อันนั้นไปไปฮอดเลยเนาะเห็นแต่พระอรหันต์เพิ่นนั่งอยู่เทิบหมาแหนอยู่ขี้หินแหม
ค่ะ
อยู่แจมป่าจิกป่าหั่งอยู่อันนี้เว้าเรื่องปีกไก่ให้ฟังเนาะว่ามันสิเข้ากันบ่กับงวดนี้จังซี่นะ
ค่ะ
นี่แม่เลยว่ามันฝันคล้ายๆกันบัดนี้ก็เลยหันไปไปสวดมนต์ไปก้มไหว้อันพระพระพุทธเจ้าก้มไหว้เพิ่นแล้วเลยสวดมนต์จนได้จบบัดนี้พระอรหันต์เลยเอิ้นลงมาใส่ อันนั้นอันพระพุทธเจ้านั่งนั่นแกมป้าจิกป้าหั่งอยู่บ่มีวัดบ่มีว่าบ่มีหลังคาเด้ลูก
อืม
บัดนี้เพิ่นเขาก็สูงสูงขึ้นไปกับหมู่สองคน
ฝันจังซี่นะเคยเคยถือต่อกันสิบหกงวดแม่นบ่แม่
อันบานนี้แม่ฝันแบบนี้แล้วบ่แม่นหมายถึงว่ามันเป็นเลขสามตัวนะงวดนั้นงวดที่แม่ฝันไปไหว้นะมันเขา
จ้าจ้า ออกสามตัวเลยบ่
เขาได้สามตัวเขาทั้งล่างพร้อมแม่ลูก
ป้าโต
บัดนี้แม่ก็ฝันแบบเดียวกันเลยสิเว้าให้ฟังซั่นเด้
ก็เลย
บัดนี้ก็เลยก็เลยไปไหว้แล้วเพิ่นเลยว่ารีบรีบลงจากเขาซะนะลูกว่าซั่นพระอรหันต์เอิ้นมาใส่มันจะค่ำเสียก่อนว่าซั่น
เออ อ
พอืพอโตก็เลยก็เลยก็เลยลงมาแล้วก็เลยก็เลยหูเมื่อ
ม ค่ะ อืมอืม
หูเมื่อขึ้นก็เลยว่า เอ๊ะอันนั้นอันพระนี่ก็เป็นเจ็ดเพิ่นเสียพระก็เสียแล้วก็เป็นศูนย์บัดนี้อัน
อืม เห็นใบจ้ะ
พระผู้เฒ่าก็เป็นเก้าเลยตีศูนย์เก้าเจ็ดมันเลยมาออกเต็มเต็มๆแม่ลูก
โอ้
อืมก็เลย
เก้าเจ็ดเนี่ย
แม่คิดว่าสิมาอีก
บัดนี้เลยคิดว่าปีนี้ย่านมันมาตกเก่าแต่ว่ามันบ่ได้ขึ้นเขาคือเก่าแต่ว่ามันแห่งแบบเดียวกันอยู่
อืม เคยแตกสามตัว
จ้าบัดที่นี่อันงวดที่ว่าแม่ตีได้ที่ขึ้นเขาศูนย์เก้าเจ็ดน่ะ อันพอพอฮอดมือที่ออกแนวแม่ได้แต่ต้องวดเนาะพอมือที่ออกเลยมาฝันว่าได้เข้าไปสวดมนต์กับพระราชินีอยู่ในวัง
ป๊าด
พระราชินีองค์เก่าน่ะ
ค่ะ
ก็เลยมาตีแปดเก้าเก้าแปดก็ปล่อยไปทั้งบนทั้งล่างก็เจ้าได้บัดทีบเลยแม่ลูก
โอ้งวดนี้ก็ให้มันหมานเนาะแม่เนาะ
ตอนนี้งวดนี้ก็ขอให้เขาแต่แม่นมันเป็นแบบเก่าก็มันก็สิเข้าสามตัวคือเก่าล่ะลูกนอกจากมันสิบ่แม่น
จ้า เอา
นอกจากมัน มันกับบ่แม่น
บาทนี้อันลูกสีได้ฟ้าวไปซื้อได้เลขแม่มีซ้ำนี่บ่จ้า
เอาแม่กันก็มีก็มีก็มักอยู่ก็มักหกเก้าเก้าหกน่ะ
หก
อืม
ก็มักอยู่ตัวนึง
หกเก้าเก้าหก
ไอ้ก้ามีหกเก้านำ
เก้าหกหก
อืม
มักซื่อๆบ่
เก้านี่ล่ะแม่ก็มัก บ่แม่นว่ามักดอกก็ก็ตีออกมาแหน่อยู่ก็ฝันเห็นตั้งแต่พ่อตา
อืม
พ่อตาผู้ตายเสียไปแล้วนั่นก็ก็เลยมาตีเป็น069 690ตัวเก่านี่ล่ะลูกก็มาตีไว้นะ
บัดนี้ศูนย์เก้าเจ็ดเอาบ่แม่
โอ๊ยก็เอาตัวเนาะตัวนี้แล้วตัวมันสิพาออก
โอ้เน้นตัวนี้เลย
แม่เน้นตัวนี้แล้ว
ค่ะแล้วก็ ศูนย์หกเก้าเนาะค่ะ มีตามนี้เนาะแม่ลูกสีได้
จ้าแล้วก็097
ฟ้าวแล้วได้บานนี้เลขสีออกเลยได้แม่บัดนี้
จะได้ลงคลิปให้เขาดู
จ้า
ครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับของคุณแม่นะครับผม เอาแคปหน้าจอไว้นะครับ FC ครับ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมคุณแม่ 18 งวดนะครับผมอ่าครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ